เงิน 800 บาท ใช้ซื้อต้นไม้อะไรได้บ้าง วันนี้นะครับพี่เลมีโอกาสได้ไปเดินตลาดต้นไม้ที่โคกกรวดนะฮะที่โคราชแล้วบังเอิญไปเจอนี่เลยครับโชคเก้าชั้น เพื่อนๆจะสังเกตใบนะครับใบจะออกเหลือบๆใช้คำว่าเหลือบๆแล้วกันเหลือบๆชมพูนะครับซึ่งจากการพูดคุยกับแม่ค้านะครับ ก็บอกเช่นนั้นเหมือนกันว่าตอนได้มาเนี่ยน้องออกจะด่างชมพูแต่ไม่รู้เป็นไงครับเลี้ยงไปสักพักนี่เลยครับสภาพเป็นแบบนี้ เขียวแบบกลืนไปหมดเลย แม่ค้าก็เลยมองว่าเนี่ยน่าจะหลุดจากด่างเป็นเขียวไปแล้วนะฮะแต่ส่วนตัวพี่เลไม่ได้มองแบบนั้นครับ พี่เลมองว่าน่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่น้องอยู่อาศัยนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงแดดนะครับน้ำปุ๋ยที่ให้เยอะจนเกินไปจนอาจจะทำให้น้อง สียังไม่ออกนะครับและก็อีกส่วนหนึ่งด้วยที่มีผลกับไม้นั่นคือเรื่องของอายุครับ อายุน้องอาจจะยัง ไม่ได้ที่นะครับแต่เท่าที่ดูสภาพนี้ก็ มีดอกมีฝักแล้วนะครับก็ น่าจะ สมควรแก่วัยแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรฟอร์มนี้800ก็ต้องเอามาลุ้นเอามาเลี้ยงกันนั่นแหละครับแล้วก็หวังว่าวันข้างหน้าสีน้องจะจัดหนักจัดเต็มครับ